สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด Subscribe ครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเซบีครับ มาแล้วครับมาแล้วเซบี้มาแล้ว พร้อมแล้วครับ พร้อมสนามแล้วครับ พร้อมแล้ว กับ การลงขันต่อ ว่างมาแม่ ว่างมาแม่บัดนี้ ว่างแม่
ใช่
ว่างก่อน จับมือก่อนเดี๋ยวสิว่าอันนั้นอีกมามาจับมือก่อน
เอามาแล้วก็แล้วตัว
อ่าบอบอจับอ่า เดิมพันนะครับ
จักร้อย
บังละร้อย
โอเค
โอเค บังละร้อย ขึ้น สุดลงสุด ขึ้นสุดลงสุด มา ไผจะเป็นหมูไผจะเป็นจาละงานนี่ ขึ้นสุดลงสุด ขึ้นสูงสูงลงซาซา นอนมอมเบาๆสามให้เวลาได้หลายๆสามสอง หนึ่งไป <laughs> เอาให้จุดก่อนต่อต่อต่อให้จุดก่อนได้นี่ ต่อให้จุดก่อนให้จุดที่หลัง แก้มือได้ครับ คนละบัง มีการแก้มือได้อีก อ่าขึ้นสูงสูงลงซาซา
อ่า
เอานี่บอเอาสไลด์บอ
ดีวะ ค่าอย่างวะ
เขา อ่า ขึ้นสูงสูงลงซาซา เอาเดี๋ยวมาติดตามครับ ให้บังเพิ่นก่อนครับ บังเข้าที่สองครับ
จะหาเบิ่งนั่น
เอาสิเริ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเด้อขึ้นห้องห้องลงซาซา
เอา เริ่มนะ ให้มันขึ้นจับกดเลยนะ เอาพี่น้อง บังพ่อแหลมสิขึ้นก่อนครับ บังซีบีสีน้ำก้นครับ ตุบกันแล้ว เริ่มอยู่ บังละร้อย
พ่อใหญ่แหลม
โอ้ย
ไว้สวัสดีครับ
ครับครับ
อยู่ลงไฟละไฟไปอัน
เดี๋ยวผมจะถาม
อยู่เรียนบังไฟบ่ล่ะพ่อใหญ่
อยู่อยู่อยู่
ไปส่งเราเด้อมืออื่นเด้อ
ครับครับ
ลำไปมากใกล้ๆนี่
ครับครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา เนี่ยบอกให้กดไว้กดไว้
อ่ะ ไปละไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ขันแตกขันยังบ่บ่มีเวลาบ่เอากันเด้อ
ให้แต่ขึ้นออกจากนี้นี่
เออ
ขึ้นว่าหางบรุษกระสร้างให้แต่ขึ้นนับ
เออขันแตก
คือคือจับวิ
ขันแตกก็บ่เอา
แตกบ่เอา
สู้ก็บ่เอา
สู้ก็บ่เอาถือว่าเจ้า
เอาเริ่มเดี๋ยว
เดี๋ยว
หนึ่ง
ครับเริ่ม
สองสาม
สามสองหนึ่งไป เอาบังแรกพ่อแหลมครับ โอ้ โอ้ โอ้มันขึ้นไปใกล้เถอะวะ
แอม
มันแนมเห็นว่าละบัดนี้
ว้ายเนี่ยบ่เห็นเดียว
ห่วย ใช่ล่ะ
เฮ็ดจังได๋สิได้ฮู้กันวันนี้
แนมเด้อแนมเด้อ
แนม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 ให้เบิ่งไฟ
ไหนล่ะไหนล่ะ ลูกมันไปทางผุนมันต้องแนมไปทางผุน เฮ้ยหายจ่อย
หายซ้ำพี่น้อง
บ่หายแล้ว
บ่หายบ่หายแนมเบิ่งดีๆพุ่นนะ พุ่นนะ
โอ้ยจับไปจับไป
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว ลงบอกเด้อ
เอ้ย
ไหไหไห
ซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
จำได้ละปะนะ
ใช่ล่ะ
เบาเบาดิ
อยู่มองแถวแถวก่อนขี้เมฆกันนะ
เอาดีแล้วเดี๋ยว ลงละมั้ง
บ่บ่
ลง
นี่นี่ นี่
เออ
เมฆดำนี่
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
สอง
ปึ๊บปึ๊บไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
สอง
ปิด
ปิด
ว้ายนี่ครับ
เท่าไหร่ หนึ่งนาที หกสิบ
ร้อยสิบวิ
ตึงมาตึงตึงปึ้ง
เอาร้อยสิบวิเอาว่ากันไป
นั่นบ่มันก็ต้องร้อยเลยเนาะหนึ่งนาที
ว่าหนึ่งนาทีกับหกสิบอะเนาะ หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบ
ร้อยยี่หนึ่งนาทีร้อยยี่
หนึ่งนาทีร้อยยี่อย่างไรหนึ่งนาทีกับหกสิบวิ
หกสิบวิ
หกสิบบวกสิบก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบวิ
เออ
เอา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 นาทีนี่แหละหนึ่งนาทีสิบวิ
อ่า
หนึ่งนาทีสิบวิ
อ่าหนึ่งนาทีสิบวิ
หนึ่งนาทีกับหกสิบวิเนาะ
หกสิบวิเออเจ็ดสิบวิ
เจ็ดสิบวิ
เจ็ดสิบวิ
มาของเข้ามาดิ
ก็บอก ก็บอกไปตั้งปี
อ่าไปทางอีกบ้างนะก็ได้ เอาจุดเอาจุดจุดเอง อย่าได้มาเล่นข้าว หนึ่งนาทีสิบวิจดไปนะ
เจ็ดสิบวิเจ็ดสิบวิ
อ่าเจ็ดสิบวิเจ็ดสิบวิกับอีกเท่าไหร่
เจ็ดสิบวินั่นแหละ
เจ็ดสิบวิเนาะ
อันนี้ของพ่อบี้อ้าวหนึ่ง
อ่า ขึ้นสูงสูงลงซาซา
ทำเวลา
ทำเวลาหลายหลาย
นอนดูดนม
จวดจวดสามสอง หนึ่ง ไป เออ เออ เออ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 ไปไปลาไป พูดนะเด้อเห็นอยู่นั่นเด้อ
เห็นแน่เลย
เห็นอยู่นั่นเด้อ
กันมาทางนี้เห็นตัด
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ลงเร็วลงเร็ว
โอ้มันก็ลงเร็วแต่ว่า โอ้ เป๊ะ เท่าไหร่
ยี่สิบวิ
เอาเอาเอาเจ้า เอา เอา ไปลอยหนึ่งแล้วเอา
เออ
เอา
จานมาก่อน
จับมาก่อนไงก็จับมือกันไว้อยู่ไหม
ดิ
เอาจับอีกเดี๋ยวบ่เสื้อน่ะ
มีแต่สองบังเนี่ย
ห้องห้องมันยังลงเร็วแต่ว่าหาขวงเอ้ย
สู้กับปรมาติเหรอ
เดี๋ยวถามพ่อแหลมก่อนถามความรู้สึกก่อนบังนี่บังนี่พ่อแหลมเสียวซ้ำใดนี่
บางนี่เอา แปดสิบ
แปดสิบเลยมั้ย
แปดสิบมากกว่าชนะแล้ว
เออเมื่อกี้ได้ชนะไปแล้วบังหนึ่ง
เออ
เออเห็นก่อนดีๆเดี๋ยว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 เอา เอา เอาหนึ่ง สองสาม โอ้ยได้ขึ้นมาดอก
ว่าแม่นบังไฟไปตกใส่หัวอีเวอร์ว่าของนึงไง
ยังตื่นเหรอ
อืม บังไฟตกใส่หัวอีเวอร์
เอ้ยไปเล่นไฟผัก
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
โอ้ย
เอ้ยเบิ่ง
ขีดไฟไหม
เอามือป้องไว้เนี่ย
ไปละไปลูกไป
ไป โอ้มันดันไหนวะ
พ่อปันกันพ่อปันกันบ้างนี่
โอ้มันลอยอยู่
ยาวลงมาแล้วยาวลงมาแล้ว ยาวลงมาแล้วเร็วแล้ว
เอาดิสามสิบวิเอาตัว
เอ
เบาวะ
อเบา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 
สาม
เป๊ะ
ตะแลมสวัสดีครับ
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดวิ
ความจริงบางแรกมันหาไม่เห็น เออแต่มันหาไม่เห็น เอาแกล้งซื้อแกล้งให้ซื้อ สิบแปดน้อยก็เข้าอีก
นี่
สิบแปดน้อยก็เข้าอีกว่ะ อ่าบังสองนี่แก่มือนะนี่
เออ
ถ้านั่นก็ออกเจ้าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเซ็ต อ่าโอเค
สิบแปดแล้วนะ บังแรกเข้าแพ้
อ๋อมึงใครเดี๋ยววะ
บังไง ขึ้นสูงสูงลงซาซา สามสองไป โอ้
บางนี้ก็ขึ้นตรงแล้ว
โอ้มานี่ไว้บังนี่ไว้
เออคือบังแรกเลย
โอ้
เห็นปะน้อมันนี่
เฮ้ยอะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เขาเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่วะ
นี่นี่มาซื้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิแนมรัด
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
โอ้ย แนมรัดอยู่นี่
นี่นี่นี่
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเอา มา ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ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 
ปึ๊บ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 
หนึ่ง
เท่าไหร่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเอาเจ้า
ฮะ
เจ้า เจ้า ฟังไหนครับ เอาทายเอาทายเอาให้ทายน้ำบ่ เอา
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เอา เจ้า
เอาประเดี๋ยวไปเสียกันตัวนี้
ไม่ได้เสียเนาะ คู่แรก
บังแรกชนะ
บัง
ที่สองพอแพ้
เออเจ้า ซับ
เขาได้คะแนนหลายกว่าเนี่ย
ซับซื้อมาจูดเล่นเนาะ เอา
เอาคะแนนเอาคะแนนสองบังใส่กันบ่
บ่แล้วกันเล่นเป็นคู่ไหมจับคู่ไหมโอ้สิเอาอึ่งไข่บ่
อึ้งใครไหม
เอาไทย
อึ้งใครไหม
โอ้ย อังสิเอาอึ่งไข่เลี้ยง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 
อึ้ง
แปดสิบ หกสิบแพ้กันยี่สิบ
ร่วมกันบ่สองบังบ่
เออคะแนนเพิ่นสิบแปดมันบ่
เออ
สิบแปดกับเจ็ดสิบ เป็นอ่า แปดสิบแปด
แปดสิบแปด
อันนี้ยี่สิบกับสี่สิบเป็นหกสิบแปด
สี่สิบแปดเนาะ
อ่า หกสิบแปดกับแปดสิบแปดแพ้กันยี่สิบคะแนน
สองร้อยสองร้อย
บอย
อึ้งใครได้เป็นอึ้งใครได้
อึ่งไข่ต่างหากเนี่ยอึ่งไข่ลอยนึงเนี่ยจับบังเนี่ยจับบังบังละลอยไหม กระเจ้ากันตัว ได้ได้
ยายมาร้อยหนึ่งไว้
เออก็ได้แต่อึ่งไข่ลอยนึงเอา
เออได้ร้อยหนึ่งอึ้งใครมา
เอาเอาโอเคให้
เพราะฉะนั้น
ให้อึ่งไข่ลอยนึงเอา
โอ้ยกับปรมาจารย์นี่แหละเว้ย
เออปรมาจารย์นั่นละ
อะไรครับเขางานมาครับ ของคุณเลยครับ
เอาเพิ่นขึ้นอะไรมาทางนี้
ทางนี้หมอรับเลยครับ
เอา
โอ้ย เอาเอาเอาเสียลอยหนึ่งมาว่ากัน เสียลอยหนึ่งมาว่ากัน
เอาเกียร์น้อยไปไหนแล้ว
หูซึกยังไงสนะนะ หูซึกยังไงให้ถามมันก่อนดู
บ่ภูมิใจ
เป็นยังมาบ่ภูมิใจ
บ่ภูมิใจ
แก้มือบ่เอา
บ่คำแล้ว
แก้มือสิแก้ให้นี่เอา
พูดดังพูดราคากระแพงหมดนี่ถือมายังกี่
เอากระเซามาหำ
มีดนะเสียบซะเนาะมีดเนาะ
เอามีดมาไว้เนี่ย
เอาเอาเอาไว้รถให้แน่นะเปล่า
เออเอาไป
พุ่นเอาไปให้อีแม่พุ่น เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ